สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ อาครับมื้อนี้นะครับแอดวิไลสิพา เอฟ ซี ทางช่องครับไปติดตามกับตัวเลขแนวทาง ของคุณพ่อหวยคนพันเลาะกับถือว่าเป็นคลิปเดียวเป็นโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ อาสิเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ครับแนวทางประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อ่า มือนี้มืออื่นนะครับกะรัฐบาลกสิประกาศผลแล้วนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลนะครับงวดแรกของปี หกเจ็ด นะครับ ว่าเฮาสิมีโชคมีลาภกันบ่นะครับ คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางแอดวิไล อ่าสิได้ เสาะหาแนวทางครับจากสำนักต่างๆเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ อาจังใดเฮาเข้าไป เบิ่งตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อหวยคนพันเลาะนะครับ คลิปโค้งสุดท้ายกันเลยครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันครับ
จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้พา เอฟ ซี มาติดตามแนวทางค่ะ คุณพ่อ นะคะ เป็นจังไรพ่อแนวทางงวดนี้เฮา
ห่วย
คักบ่
ว่ามันสิคักอยู่นี่เหรอ
คักอยู่เนาะพ่อเนาะ
ว่าสิคักอยู่นี่ว่ากันก็ยังว่ายันแต่เป๋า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 ก็ยังว่าฟันกับฟันคักอุบาทเว้ย
อืม เป่าอีหลีนะพ่อเนาะ
ซื้อไปซื้อหกหกคนวันนี้โอ้ย
อืม
บอกเป็นตัวคักๆก็บ่บอก
ค่ะ
อืมหรือว่าเป๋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 าวันนี้โอ้ย
ก็ออกเบิ่นอีหลีนะพ่อเนาะออกซีซี
ที่ไหน โอ้ย
ไอ เอฟ ซี ก็สิเสียงดังเนี่ยเด้อค่ะ อยู่ปั๊มน้ำมันอีพ่อเพิ่นนะคะ อยู่ติดกับถนนใหญ่ค่ะมื้อนี้นะคะ
ครับ
อ่าแดดก็ร้อนพร้อมนะคะ แสงเฮาย้อนแน่ก็ขอโทษขออภัยนะคะ
เอาแบบเอาแบบซิวๆมือนี่
ครับ ค่ะ
นั่งอยู่เปคุยกันแบบลูกทุ่ง
โอ้ ค่ะพ่อ
นะ
ฝันดีบ่พ่อ
ไม่ คุณฝันกับฝันอยู่แล้วแต่ว่ามันสิเป็น อยู่บ่ล่ะ
ฝันจังได๋พ่อ
ฝันฝันว่าไป ไปแห่นาค ไปแห่นาคก็เจ้าละวานเงินมาล่ะมีแต่เงินใบห้าร้อยใบร้อยใบพันเจ้าของเรายืนเบิ่งอยู่ซื้อ
ค่ะ
บ้านนี้รถ คือจังว่าอย่างไรเขาเจ้าลมาจับยัดใส่มือให้บัดมือขัดหลังซะล่ะ
อืม
มือขัดหลังจังซี่ เอามาเบิ่งผัดแม่นเหรียญสิบสามเหรียญบัดนี่
ค่ะพ่อ
บัด ก็เท่านั้นแล้วก็หูเมียมันสิเป็นเลขอยู่บ่หรือเป็นจังใด
อืม โอ้แต่ว่าเพิ่นยัดเงินเหรียญสิบใส่ให้สามเหรียญ
มันสิเป็น เป็น ห่อแบบเขาเจ้าว่าเฮ็ดเจ็ดนาคนะเขาเจ้าเลยมายัดใส่มือให้บ่ฮอดไปเห็นผู้ยัด
อ๋อ โอ
ของขัดหลังยางจังซี่เนาะ
้ ค่ะพ่อ
ใครเอาบ่มีเงินเหรียญสิบสามสามเหรียญ
ค่ะ
แต่ว่า สามนี่ว่านสิมีอยู่ งวดนี้
แม่นแล้วพ่อ
เลขเจ้าของก็ไปเด่นสามพร้อมบัดนี้
เลขวิ่งเฮานี่บ่พ่อ
เลขวิ่งเขานี่
งวดนี้เด่นสามบ่พ่อ
สามกับเจ็ดแล้วงวดนี้
โอ้เลขวิ่งได้สามกับเจ็ด
สามกับเจ็ดงวดนี้
มักตัวใดพิเศษบัดพอระหว่างสามกับเจ็ดเฮานี่
ไม่ มักสามแล้ว
มักสาม
ถ้าสามมาอยู่หลักสิบเลยงวดนี้
แม่นบ่พ่อ
แม่น
ถ้าสามมาเป็นหลักสิบ
เป็นหลักสิบเลย
อืม
ถ้าเจ็ดมาปฏิอยู่ท้ายที่บัดนี้อยู่หลักหน่วยบัดนี้
ถ้าเจ็ดมาสิเป็นหลักหน่วย
เป็นหลักหน่วยบัดนี้
อืม เจ็ดมาเป็นหลักหน่วยสามมาเป็นหลักสิบเด้ออีพ่อว่า
สามมาเป็นหลักสิบ
ตามสูตรบ่พ่อ
ตามสูตรที่เฮ็ดมาเลย
ค่ะ ตามสูตรที่เฮ็ดมาเนาะพ่อเนาะ
สูตรที่เฮ็ดมา
แต่ว่ามั่นใจอยู่ว่าสิได้เฮแล้วเนาะพ่องวดนี้
เจ้า ว่า ว่าสิซื้อตัวสองตัวนึงเงินถือกระถือหมดนี่กูบ่ถือก็ไว้ว่ากันเบิดหลายพวด
เออ อ่าพ่อสิซื้อน้อยๆโตเดี๋ยวแต่ว่าก็สิลงชุดเต็มให้
ซื้ออะไรตัว
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคือเก่าล่ะพ่อ
เออก็แล้วเออก็แล้วแต่
ลงชุดเต็มให้เบิ่งแล้วก็เอาตัวเน้นรถเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วเลขวิ่งนี่สามกับเจ็ดเนาะพ่อ
สามกับเจ็ด
มักสาม
มักสามอะไร
มักสามเด่นเด่นสามเด้อ เอฟ ซี เด้อ อ่าเดี๋ยวค่อยโชว์ตัวเลขนะคะ คุณพ่อบอกเทละตัว
แต่ว่าสูตรมันบ่คือจังบักสามอยู่ท้าย
ตามสูตรนะบ่พ่อ
ตามสูตรบักสามปัจจุท้ายแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ บักสามอยู่หลักสิบบาด
ค่ะพ่อ
เอาตามสูตรนี่ล่ะ
เอาตามสูตรเขาเลยเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเขา แต่ว่าเขาสิซื้อเป็นเจ็ดสาม
เอาหลักเจ็ดมี
เจ็ดหนึ่ง
คือว่าเจ็ดอยู่ท้ายพ่อเอาตามสูตรบ่
เอาตามสูตรมันคือกัน
โห เจ็ดหนึ่งบ่ค่ะ
มัน เจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะพ่อ
แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
แปดหนึ่งค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะพ่อ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสาม
เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม
หาหนึ่ง
อันนี้ตามสูตรเอ้า
หาหนึ่งหาสองหาสามยังอันเนาะสิบสองตัวเนาะ
ยังอีกอยู่พ่อ ลืมข้าวเนาะ อ่ะห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง หาสอง
ห้าสอง
หาสาม
แล้วก็ห้าสาม
ครับ
เอาชุดเต็มห้าสิบสองโตคือเก่านะพ่อเนาะ
ครับ
เอาโตมักบาดนี้มัก พิเศษแล้วพ่อนี่โตคิดว่า สิซื้อเอาเจ๋งๆนี่แหละพ่อ
เจ็ดสาม
มักเจ็ดสามบ่รอบนี้
มักเจ็ดสามยามันมาน้ำกัน มันบ่มาน้ำกันโดนแล้วไหม
โอ้ เจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสามยัน
ย่านก่อนข้อกันมา
แต่ว่าสิซื้อสามเจ็ดนี่บ่ซื้อที่เจ็ดสามบัตรนี่
เออถ้าพอซื้อพอที่ซื้อเป็นสามเจ็ด
สิซื้อสามเจ็ด แต่ว่าก็สิกลับไปไหนจักหน่อย
ค่ะ แต่ว่าอันนี้ที่ลงให้ เอฟ ซี นี่ลงตามสูตร
ลงตามสูตรซื้อ
ค่ะ
ลงตามสูตรที่เฮ็ดได้มาซื้อมันก็เคยออกตัวกลับอยู่ว่างั้น
ค่ะ
ออกตัวกลับมันเคยออกอยู่นี่เรียกกันนะ
ค่ะ
คือจังหวัดมันถือบนล่างกับตัวนึงตัวตรงตัวนึงตัวกลับเด้
ค่ะ แต่ว่าเจ็ดสามสามเจ็ดนี่พ่อมักเป็นบนหรือล่างพ่อ
เออ ว่ามันสิเป็นบุญแล้วเด็ก
บนแม่นบ่พ่อ
จะว่าสิหันมาซื้อสามเจ็ดจังวะขันออกสามเจ็ดเนี่ยมันสิออกบน
อืม ถ้าออกตัวตรงนี่ออกล่างเนาะ
ออกล่าง
บอกไงเฮาซื้อล่างตัวตรงซื้อกลับนะเป็นบนค่ะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดติดตามแนวทางของคุณพ่อ มักคู่เดียวนี่บ่พ่อ
ผู้เดียวนี่ละ
เจ๋งๆโลดติ เน้นเม็ดเดียวเลย
เน้นเม็ดเดียวละเจ็ดสามเนี่ย
เอามักสามหากบ่มักสามนำคุณพ่อบ่มักสามเจ็ดสิเป็นสามอื่นก็ได้
สามเบือนก็มีแปดสาม
สามอื่นก็สิมีแปดสาม
เก้าสาม
เก้าสามห้าสามเนาะพ่อเนาะ
เท่านั้นแหละ
เอาให้อีพ่อถือถือโซ่ให้ เอฟ ซี เนี่ยพ่อ
ครับ
อ่ะ ให้อีพ่อถือให้
ครับผม
อ่า เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางของคุณพ่อหวยคนพันเลาะเฮานะคะ ถ้ามีนะคะก็สิเป็นเจ็ดสามนะคะเจ็ดสามแปดสามเก้าสามห้าสามนะคะเนาะถ้าสามมา แต่ว่าคุณพ่อมักตัวเดียวเจ็ดสามสามเจ็ดคุณพ่อว่าถ้าอยู่ล่างสิเป็นเจ็ดสามแต่ถ้าขึ้นบนจะเป็นสามเจ็ดทันทีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ถามว่าความฝันคุณพ่อนี่ฝันดีบ่ก็ถือว่าดีอยู่ที่พ่อฝันว่าได้เงินเนาะ
ก็สิถือว่าดีอยู่ตัว
ได้เงินเนาะพ่อไผสิว่าบ่ดีเนาะฝันได้เงินคัก
เหรียญสิบเหรียญสิบ
ๆค่ะ
อันนี้เนาะปัจจัยสามเหรียญเหมือนหมู่ปัจจัยอันนี้ยังว่าเป็นคือมันสิเป็นสามศูนย์อยู่ว่ะ
เออสามสิบเนาะหรือว่าสิเป็นสามศูนย์
จากแล้วมันลงอยู่ในศูนย์บัดนี่
ค่ะ แต่ว่าสามศูนย์นี่บ่มีในสูตร แต่ว่าเพิ่นให้เหรียญสิบมาสามเหรียญ
เหรียญสิบมาสามเหรียญ
ค่ะ เอาสิเป็นจั่งใด เอฟซี
ยัง
พิจารณาเบิ่งนะคะ
เอาไปคันว่า
กี่
เก้ากับสินี้แล้ว
เอาคุณพ่อเพิ่นเดินมาหาอีพ่อเพิ่นเมื่อกี้ก็เซียนคือกันเพิ่นย่างมาเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันเพิ่นย่างมาเพิ่นว่าหยังก็พ่อของเพิ่นเด็ดเก้ากับเจ็ดบ่
อืม เออ
ของเพิ่นมาว่าเด็ดเก้ากับเจ็ดเนาะ
เก้ากับเจ็ด เก้ากับเจ็ดของพ่อกับสามกับเจ็ด
เอา อ่าของพ่อเด่นสามกับเจ็ดของเพิ่นมาเก้ากับเจ็ดก็เป็นสุอ่าเซียนนักคำนวณคือกัน
สม
แต่ว่าเพิ่นอายค่ะเพิ่นบ่กล้าออกกล้อง
<laughs>
ไปอาดลานค่ะ เอฟ ซี ว่าโอ้คุณพ่อเขากล้องได้เป็นหยัง
เออ
บ่บ่ว่าซั่น
เออ
เก้ากับเจ็ดเด็ดแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ
ไม่
เอฟ ซี
ว่าดอกศูนย์สองแกก็ว่าคิวอยู่เนี่ย
แม่นบ่พ่อ
ไว้บักศูนย์กับบักสองมันแกว่ามาตัวนึงหาใส่เอารถมาแก
อืม
ของพ่อกับนี่ยัง
แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่แน่นอนอยู่แม่นบ่พ่อ
ก็เข้าคือกันอยู่เลยมันออกศูนย์สองออกน้ำกันบ้านนี่พากันมากันบ่ถือจักคนเนาะ
อืมแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นมา
ของพ่อก็ได้สองเดือนของอะไร
เอารอบนี้ของเซียนเพิ่นได้มาเก้ากับเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เก้ากับเจ็ด
เดี๋ยวลุ้นกัน แต่ว่าถ้ารอบหน้า
ถ้าของคนเข้ามาอีกก็เจ็ดมาสัมผัส
ของขาของเพิ่นเข้าเดี๋ยวมาติดตามแนวทางเลขวิ่งเพิ่น
เออ
เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ขอแต่ว่าได้แนวทางตัวเลขเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่เป็นหยัง
เพิ่นให้อยู่ค่ะตัวเลขแต่ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นอาย
อืม
แต่ว่ากับว่าชนกันกับแนวทางของคุณพ่อนี่เจ็ดเนาะพ่อ
เจ็ด
ชนเจ็ดอยู่ค่ะ เอฟ ซี นะคะเอาน่าติดตาม
ของคนเก่ากับเจ็ดของพ่อมันสามกับเจ็ด
อ่าของเพิ่นเก้ากับเจ็ดของอ่าคุณพ่อของคุณพ่อเลาะเฮาได้สามกับเจ็ดสรุปว่าชนกันที่เจ็ดหนามาอยู่ค่ะพ่อเจ็ดงามอยู่เด้ เจ็ดนี่
เจ็ดสี่ เจ็ดสองว้าว
เจ็ดสองบ่พ่อคะถ้าอีกตัวหนึ่ง
เนาะ
อืมอ่ะพิจารณาเบิ่ง
เจ็ดสองเจ็ดสาม
สิเป็นตัวใด เอฟ ซี ก็เลือกพิจารณาเอานะคะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะ
ครับ เอา
อ่ะ
ไปครับพวกจักวันที่ออกตัวไหนเนาะ
ฝากตอด แม่นค่ะพ่อ
ก็จะแต่มันจะให้เขาเจ้าถือโอ้คนนี้ล่ะ
อ่าก็อยากให้ถือกันทุกคนเนาะพ่อเนาะ
อืม มันก็ยังหายากทุกมื้อนี้
อ่ะ ค่ะ ฝากตอนกันไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ เอฟ ซี กราบขอบคุญขอบคุณนะคะคุณพ่อหวยคนพันล้อเฮาหลายๆนะคะที่แบ่งปันแนวทาง ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องคุณพ่อวิไลให้โชคฉบาพารวยผู้พาชาแนลทุกๆท่านสวัสดีค่ะพ่อ